สบายด
สบายดีพี่น้องสบายดีออกใหม่สามคำเดือนสามมานี่
ี แม่น
น้องเนยเซลกะทิว่าซั่นแล้วมาเห็นยังลูก มีพัดกินอยู่บ่มีแนวพัดอยู่บ่
ยายน้องเนยนะเพิ่นบ่มาพี่น้องเอ้ยบ่เห็น ก็เลยให้น้องเนยเป็นคนเลือกเลย
โอ้โหแป้งนัว
อืมมันหูจักควมเนาะ
อ่าจากควมเลยพี่น้องเอามานี่ลูกมานี่
มา
เอาวางไว้วางไว้
ว่างอย่ากินขิด
อืมแป้งนัวโลมันเลือก
ว่านี่ว่างไว้ลุมนี้
เอาแนวอันเออว่างไงก็ว่างอ่ะ
บ่เอาเกลือนะบ่
เกลือน้ำบ่
เอาเกลือห่อหนึ่งลูก
ไปพี่นะ
โดย
จากควมแท้เลยว่ะ
เงิน
ผู้รสดีผู้
รถดีทงน้อยเบิดบ่เออทงน้อยเห็น
อืม
อืม
เลือกเองเอ้าให้น้องเนยเลือกเอง
ไปว่างเนี่ย
ยายบอกมากับน้องเนยเลือก
สี่ห้าหกสี่สิบนัว
น้ำมันอีกได้ผู้อ้าวหูจัก
ยานว่ามันอันนี้ไม่ได้เครื่องครัวเลยนะ
อือ
เหลือ
เอ้า
เก้า
มาม่ามาม่ามาม่าน้ำมาลูกไปกินมาม่าของอันนั้นนะ
จะเอามาม่าก่อน
พี่พี่ข้างล่างมันยาปิ้ง
อือ
เอาไปล่างบ่
เดี๋ยวให้มันเลือกเอาลูก
ตาซับเอาก็ได้เลยอย่างละสิบทง
อืม
เรื่องมาอย่างละสิบมันลูก
เอาพริกน้ำเด้เราคือว่าหมกพริกเบิดพริกเกลือแป้งนัวหั่นแหละเนาะสำคัญ
อืม
เนี่ยน้องพี่ก็ว่าเราเป็นเป็น
ในการนั่น
ยังทงหนึ่งพอดีบ่
อืม
ก็บอกเอาเยอันเอาแบบไหนบ่
ขนมอีกมา
สองสี่หา
เกลือได้สามารถและเกลือ
ได้แล้วเกลือ
เกลือหมกพริกแป้งนัว
พี่ ร้อยห้าสิบแล้วเจ็ด
ขนมเราบ่ค่อยเน้นปานใดเน้นแต่ของกินเด้อ
สิบห้า
อือ
ไปเรียกผม
พวกแฟบผู้เนย
เฮ้ยของในตู้เรียกเอาบอลน้ำกิน
เอาแฟบน้ำ
เอาก็เอาปลาทูไหนมากินก็ได้
อืม
โอ้ยเอานี่พ่อบ่นี่นะเอาในปั่นหูอีก
เอาแฟบเอาแนวล้างถ้วยน้ำ
เบิ่งเบิ่งปะอันยาสินะ
เตรียม
เนาะ
ถ้วย
เอาหนึ่งเนาะ
อืม จำเป็น
จากเนาะ
อืมมาจากความ
น้ำตาลนี่ลูกเอาอยู่บ่
น้ำตาลน้ำบ่
บ่มี
นี่น้ำตาล
นี่น้ำตาล
แพบก็เอาห่อน้อยนะบ่เอาจากสองห่อเอาห่อนั้นห่อละ
อืม
เดี๋ยวนะเอา
ห่อละเศร้าหาเฮ้ยเอาบ่เอาสองห่อบ่ลูก
พอเดียว
เอาเดียวตามใจนาง
เอาสบู่น้ำเป็นก้อนนะให้เราเมื่ออันกาโนแก้วนะอันแพ็คหนึ่งรส
อืมเอาสีม่วงอ่า
เออสีม่วง
ชิมว่า
ยาสะหัวเด้
มีหกเกาะ
ยาสหัวน้ำ
ต้นสิบหกสิบ
เอาตัวเดียว
อืมตัวละร้อยตัวนะ
อืมสหัวน้ำ
ร้อย
อืม
เดี๋ยวเวลาจังไรเดี๋ยวเราได้
อืมอืม
ไปบ้างมาไหม
ไป
ยาสีฟันเด้สะเอาบ่เนยเอาให้มันครบติ
มีแล้ว
มีแล้วเอามีแล้วก็บ่เอา
อืม
อ่าเดี๋ยวไปรายเงินก่อนโอ้เราจะมาเลือกใหม่คันมันเถื่อมันนั่น
เลือดเลือดแต่น้ำปลาแบบนี้
เออ
นั่งกับไปโลดน้ำป้าก่อน
น้ำปลาก็เอามาโลดเนี่ย
เจ็ดร้อย
ไข่เด้ ไข่ยังมันแตกบ้อง
สี่สิบห้า ก็เอาเราได้ไข่แกะหนึ่งปลาทู เอาแต่ของใส่บ่บ่แนวกินบ่หรือว่าหากินกบกินเขียด
พวกของใส่นี่เล่าแหละ
ครบแล้วบ่บัดนี้ของใส่นี่
ได้ เด้อ
เนี่ยทูหมอเอาบ่จะสองอัน
เออไปเอามาเลย ให้มันครบ ให้บอกเราบ่มาให้น้องเนยจัดเองเฮาก็บ่มีเวลาได้สิมานั่งถาม
มาเฮิงเติบไปเนาะ
อืมมาเฮิงเติบเลย
หนูก็มาเห่าเราได้ตอนน่ะ
เพราะว่าเฮาก็ฝากเมื่อหาลูกเฮานำ มาก็อย่าละ ให้น้องเนยเป็นคนจัดการ
แล้วมาหาบาทบ่
สองถุงบ่นี่แฟบเพิ่นน่ะ
สามอัน
สไลด์น้ำเด้อ
สิบห้าบาท
ครบ
หาบาท
อืม
เอากระดุมจะแพ็คเดือเกิน
อืม
อืม
ยังอยู่ไปเลือกอีก
อันเอาครีมทาผิวนำหาว่าผิวเราแตกได้ยินข่าว <laughs> อันเนยเอาจัดไปเนย
เลิศเลิศค่ะ
บ่แมนครีมอาบน้ำ
ครีมอาบน้ำมานะ
ข้างล่างลูกข้างล่าง
เออตัวนั้นก็แมน ครีมทาผิวนะกับตัวลุม
อาจจะได้แชมพูได้แล้วเนาะ
แม่นบ่
นี่ตัวนี้ก็ได้นี่
อาจจะได้เนย
ตัวนี้บอลตัวนี้ก็หอมอยู่ลูก
เอาตัว
อาจจะนั่น
อ้าวซิต้า แล้วแต่นาง
ครับ
เอาแป้งน้ำบ่เนย
แป้งเอาหนึ่งบ่
โอ้ยโดดติโดดติ
อ่าโอเค
อืมมาดูหกสิบบ่
โอเคหมอเลือกเองนะ
อืม อืมเอาสีนั่นบ่
เอาที่นี่มาลูก
เนื้อสองหาบาท
เหลือสักห้าบาทน้องเนย
เลือกจังไรไหม
เอ้ยเวลาจังไรอันไหม
นี่ไง
ยาสีฟันน่ะมีแล้วบ่เออยาสีฟันมีแล้ว
ปะ
วีมีแวนมีโอเค
โดย
น้ำตาลได้แล้ว
ได้แล้ว
น้ำตาลได้แล้ว พริกได้แล้ว
มาผิดได้แล้วเลือดแต่ไอ้ ยังลูกมันกินกับมัน
เพอจักเซียว
ว้าวมาเอาโอ้ย
อะไรไหมดูป่ะนี่ยังระบากัน จับไปเถื่อละอย่าง
อืม
อะไรไปอันนี้ไปเอามาอีกแฟบนะทุ่งหนึ่ง
อืมพอดีพอดีโขบเอาแผลมาลูกหอหน่อย
อืม
ไลปอนเอสก็สี่สิบห้า
อ่า
อันนี้สี่ห้า
สี่สิบห้า อันนี้ก็หาสิบ
อืม หาสิบ
อันนี้หกหกสิบ
อยากได้นะ
สิบบาท สี่สิบห้า สิบห้า หกสิบ อันนี้ก็ร้อยหนึ่งบ่ นี่ร้อยหนึ่ง
อืม
ทำไมหาสิบ อันนี้ร้อยต้องหา เป็นไข่ อันนี้เจ็ดสิบห้าบ่
อืม
เจ็ดสิบห้าอันนี้แล้วกับอะไรนี่นะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งมาพริก
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบมันนี่เด้
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
อยู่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  ใช่
สิบห้าบาท
รสดีสิบห้า
น้ำมัน
บวกน้ำมันเศร้าห้า
อันนี้เลย
บวกสามสิบ
อืม
เป๊ะ หนึ่งพัน
ป๊าดเนยมันคือจับแม่นแท้เนย
อือ
อ่า
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะ
พอดีแล้วหนึ่งพัน
อืม บ้านนี้เนี่ยเขากินมันได้แต่มาม่านะเนาะของเพิ่นเอา
เด้
อืม
เครื่องนี่เด้
เอาเครื่องใส่
บ่
เครื่องครัว
ยังสิมีให้เพิ่นอยู่หนึ่งพันบาทเพิ่นนั่นให้เพิ่นซื้อเองเพิ่นน่ะนะ
อืม อืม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 มาอยู่ในกิน
อืม
คือบ่เอาไข่นำ
เออสิเอาออกบ่สิเอาตัวใดออกซะ
บ่ได้ออก
เอาขนมมันนะออกเนย
ร้อยสามสิบ
เอาขนมน่ะออกขนาดน่ะ
เจ็ดสิบห้า
เอาออกอันหนึ่งเอาซ้ำมันซ้ำเงินมานั่นแหละ
บอกพ่อ เจ็ดสิบห้ากับพ่อมาหาบาท พ่อหาบาทบ่
อืม
กะจะพ่อง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบนะ เอาพ่อมาหาบาท
อืมเอาให้ซ้ำเงิน
อืม
งดกินขนมก่อนน้องเนยน่ะ เอากินอันนี้ก่อนขนมก็ซื้อไปแล้ว
กินไข่ก่อน นี่ก็เศร้าเนาะพ่อมาหาเลย
อืม
สี่ ห้า หก เจ็ด นี่แต่แถวนี้
อืม
เออเอาขนมหมอก็ได้เจ้าก็ได้กินไข่พอจะมีน้ำมัน
อืม ครบมาเลย
ถ้ามันมีน้ำมันน่ะบดขวดเอาก็ได้ยาเทนยังขวดสนาม
อ่ะเป็นจะติด
จัดเป็นอีกแล้วเนยนี่
อืมเอา
จักครบเลยได้เนยบาทนี่
อันดับแรกจับเป็นนัวเลย
อืมย่านบ่นัวบ่
เป็นนัวเป็นนัวของไทยนะคะ
แม่นของไทยบ่เอาของลาว
อืม หก
หกสิบ
เจ็ด เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบ
สิบ่แตกบ่
ห้า
บ่แตกบ่แตกได้งาน
แต่
สีแดงยังหิวเอา
อืม
อืมใส่ถุงใหญ่เอาเด้อ น้องเนยหิวเอาเด้อไข่
ทุ่งเรือง
ก็กินเป็น
เดือน
แม่น เกลือแป้งนัว ครบเลย นี่กันสบู่นี่ถูได้บัก อืมหอมเนาะแบบนี้
นกแก้วหอมไหม
เอาไปปาไว้ที่ห้องนอนค่ะว่าจะหอม
ไว้ไว้ใส่ตะกร้าตะกร้าเสื้อผ้านะ
อืม
หอมไหม
อืมจับไป
อันนี้นะอันนี้นะเอาธงมาให้ธงกลางอะไรอยู่
สิถือไว้บ่
เอาใส่ก่อน
ได้อยู่
เจ้าก็ว่างใส่ขาเจ้าเวลาเกิดน้ำขับรถกัน
อืม
ขึ้นก็ลงขึ้นผักนี้ โอเค
เออเออเออเนาะ ฉันใส่ลายทุ่งน้องเนยยากคือ
อืม
ใส่ตรงกลางนี่ มันพริกก็ใส่กระตาโนด
โอ้ยเจ็บ
แล้วเจ้าขึ้นแล้วก็จะว่างก้างใส่เจ้า
อืม
วางหวังค้านี่
ไข่จะก็หิวเอา
อืมเอาพริกใส่กระตา
บริการมันเลยเต็มที่เลยค่ะ
เอาค่ะ
อืม เราอะคือเราบ่มาแล้วแหละ มาแล้วมาแล้ว
เป็นง่ายเผ็ดเผ็ด
เกิดพอดี
ไม่ไปถิ่มเกิบมาได้เด้ แล้วไข่ใส่บ่รถเอ้า มันยังบ่แตกของมัน
อืม
อ้าวเนยลืมจ่ายเงินบาทนี่
อ้าว
<laughs> เนยจะเอาของขึ้นรถแหละเงินยังบ่ทันได้จ่าย
ลืมจ่ายเงินนั่นน่ะยาเทนนี่ได้นี่นะตั้งพันหนึ่ง
พันกี่ปี
เออเอามาพันกี่ เอาขนมใจได้กินหมดแล้ว
ซื้อขนมแล้ว
เบอร์สิบเอ็ดพัน
ยายแล้วขนมน่ะ
จ่ายแล้ว
จ่ายแล้วสิบเอ็ดพัน มันนี่มันบ้างเฮียนบ่มีนะ
เออ
เป็นหยัง
หนึ่งพันบาท
ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีทางน้องเนยเนาะที่ซื้อของให้น้องเนยแล้วก็อุดหนุนร้านสีเขียวเนาะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ
แมน สาธุ
มาดี มาขึ้นมาญาสิ อันนี้
ยังบ่ได้โดนจับ
เออแห่น้ำบนรถ
ครบแล้วเนาะบัดนี้
กินได้เป็นเดือนสองเดือนผมได้มาพีกนะ
แม่น จัดไป
กลัวหน่อยเด้อบ่บ่ค่อยได้เปลืองเนาะ
อืม ไปต่อกันคลิปหน้าปะลุง